ไม่น่าเชื่อเด็กน้อยคนนี้เติบโตมาเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องดัง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่แฮปปี้กับชีวิตในช่วงนี้อย่างมากเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักและเรื่องหน้าที่การงาน ดูเหมือนหลายๆอย่างจะลงตัวไปซะหมดสำหรับหนึ่งนางเอกในแก๊งเฟอร์บี้อย่างแมท ภีรนีย์ คงไทย หวานใจของนักธุรกิจหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์ และสำหรับแมทแล้ว ไม่ว่าเธอจะอยู่ในชุดไหนก็ดูเหมือนว่าสวยปัง ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกครึ่ง แต่เมื่อใส่ชุดไทยก็ดูสวยออร่าตลอด และล่าสุดในอินสตาแกรมของแมทก็ได้โพสต์ภาพคู่กับคุณแม่เมื่อสมัยยังเป็นเด็กๆ โดยระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ที่ผ่านมาแมทมีหนึ่งคำถามที่ค้างคาใจมากๆ ติดอยู่ในใจมาโดยตลอดตั้งแต่จำความได้ แต่แมทไม่เคยถามแม่เลย วันนี้ตัดสินใจถามเพราะคิดว่ามันผ่านมานานมากแล้ว แมทโตมากพอที่จะทำความเข้าใจได้ ไม่ว่าคำตอบมันจะเป็นอะไร แม่ ทำไมตอนถ่ายรูปนี้ แม่ไม่บอกให้สตูเขาเอาพลาสติกที่หุ้มเก้าอี้ออกอ่ะ มันทำให้แมทไม่เคยเลือกรูปนี้มาลงในโอกาสไหนๆเลย เพราะมันดูไม่เรียบร้อยอ่ะ ขัดตามากจ้ะแม่ รบกวนชาวโซเชียลที่เบื่อๆว่างๆ ช่วยกันรีทัชเก้าอี้ใหม่ให้สวยงาม เข้ากับชุดเก๋ๆวินเทจวินเทจของเรา เนื่องในโอกาสวันเกิดแม่นี 21 เมษายน แล้วแท็กแมทมาด้วยนะคะ แหมคำถามนี้พีคมากๆเลยล่ะค่ะ และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ